สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ทุกคนมารวมตัวกันเมื่อได้รับสัญญาณของถังโอเหรน ผู้นำเกิดอะไรขึ้น เย่เจิ้งหยูอดไม่ได้ที่จะถาม เมื่อเห็นท่าทางยุ่งเหยิงของถังโอเหรน ถังโอเหรนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ข้าไม่มีเวลาอธิบายมากเกินไป ข้าติดต่อจากคนสำนักถังแล้ว เราต้องรีบเคลื่อนที่ มีคนใช้กระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 9 เพื่อโจมตีกองเรือของรัฐบาลก่อนหน้านี้ที่ท่าเรือ เรือประจำบานสีดำถูกระดมยิง และจมลงแล้ว ข้ากลัวว่าเมืองทะเลท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยอันตรายในทุกๆด้าน ภายในระยะเวลาอันสั้นดังนั้น เราจะต้องปกปิดตัวเองให้ดีกว่านี้ กระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 9 งั้นเหรอ สัตว์ประหลาดอีก 6 ตัวมีสีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินชื่อ พวกเขาเกือบถูกฆ่าตายจากการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถูกทำลาย ไม่มีใครคาดคิดว่ากระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 9 จะปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในขณะเดียวกันประตูก็ถูกผลักเปิดออก และผู้อาวุโสมากรักจางซินก็เดินเข้ามาจากด้านนอก จางซินพูดขึ้นว่า ตามข้ามา ความจริงแล้วสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่แต่เดิมนั้น เป็นของสำนักถังดังนั้น พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องให้ข้อมูลการเช็คอิน นำโดยจางซิน พวกเขาเข้าสู่ในโลกใต้ดินอีกครั้ง ผ่านทางอุโมงค์ด้านหลังโรงแรม แต่ทว่าสถานที่นี้ไม่ซับซ้อนเมื่อเทียบกับเมืองเทนโต ใต้ดินมีกำบังสลัวเล็กน้อย เพียงแห่งเดียว เจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ อารูเหิง ซือหมาจินฉี รวมถึงสมาชิกของหน่วยรบโลหิตมังกร ทั้งหมดได้ลงไปที่ตรงนั้นภายใน1 ชั่วโมง เช่นเดียวกับที่ถังหลินคาดการไว้ เมืองทะเลท้องฟ้าได้ประกาศกฎอัยการศึกแล้ว และเริ่มค้นหาผู้กระทำความผิดทั่วทั้งเมือง นอกจากนี้ ข้อมูลจากภายนอกยังถูกปิดไม่ให้ข่าวการโจมตีแพร่กระจายออกไป นอกเมืองทะเลท้องฟ้า ไม่นานข่าวก็กลับมากองทัพได้ทำการค้นหาอย่างครอบคลุม และมีอุปกรณ์ตรวจจับขนาดใหญ่หลายชนิด วิญญาจารย์ทุกคนที่มีฐานการฝึกฝนเหนือวงแหวนวิญญาณ3วง จะต้องได้รับการตรวจสอบและสอบสวนอย่างละเอียดจากกองทัพเพื่อยืนยันตัวตนของพวกเขาในเมืองทะเลท้องฟ้า ในทางกลับกันพรหมยุทธ์มากรักนำข่าวที่ทำให้ถังเหรินหยุดชั่วคราว จากการสืบสวนของกองทัพมันเป็นกองทัพลับของจักรวรรดิชิงหลัวที่เริ่มการโจมตี เป็นไปไม่ได้ถังเหรินพูดอย่างเด็ดเดี่ยว ในเมื่อจักรวรรดิชิงหลัวได้ตัดสินใจที่จะร่วมมือกับเราทำไมพวกเขาถึงกลับคำในตอนนี้ พลังของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ9นั้นไม่ธรรมดา แต่ในความเป็นจริง มันไม่สามารถสร้างความเสียหายได้มากพอที่จะทำลายกองเรือขนส่งได้ตรงกันข้าม มันมีแต่จะเพิ่มความเป็นปรปักษ์ของสหพันธ์อย่างน้อยที่สุด มันก็เร่งการเริ่มต้นของสงคราม ยิ่งไปกว่านั้น การนำกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ9มาสู่สหพันธ์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย นับประสาอะไรกับเมืองทะเลท้องฟ้า ผู้อาวุโสจางซินพยักหน้าพูดขึ้นว่า เราเข้าใจดีว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จักรวรรดิชิงหลัวจะเปิดการโจมตีแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่กองทัพคิด เรือประจันบานมีราคาแพงมาก กองทัพกำลังโกรธอย่างแน่นอนในขณะนี้และทิ้งความคิดที่ผิดพลาดมากมาย ไปที่จักรวรรดิชิงหลัว ถังเหรินขมวดคิ้วอย่างลึกซึ้งพูดขึ้นว่า ถ้าไม่ใช่จักรวรรดิชิงหลัวแล้วจะใครล่ะ เป็นสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่ จางซินพูดด้วยเสียงทุ้มว่า ข้าคิดว่ามีโอกาสดีที่จะเป็นสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ทว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามข่าวที่มาจากกองทัพในทางตรงกันข้าม มีสัญญาณมากมายชี้นิ้วไปที่จักรวรรดิชิงหลัว จางซินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่ายากที่จะบอกแต่การโจมตีกลับส่งผลให้เกิดความสูญเสียอย่างร้ายแรง ข่าวที่แจ้งมากที่สุดที่เราได้รับคือ เรือประจานบานกำลังได้รับการยกเครื่องในตอนนั้น บนเรือมีเพียงโครงกระดูกของเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงดังนั้นจำนวนผู้เสียชีวิตจึงค่อนข้างน้อย มีผู้เสียชีวิตกว่า 200 คน หากลูกเรือทั้งหมดอยู่บนเรือ จำนวนผู้เสียชีวิตจะต้องเกิน 3,000 อย่างแน่นอน มีแสงวาบในดวงตาของถังเหรินเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งนี้ถูกวางแผนโดยทหาร จางซินส่ายหัวพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นราคาที่สูงเกินไป เรือประจันบานสีดำอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายเหยี่ยวอย่างแท้จริง ต้นทุนการผลิตของเรือดังกล่าวสูงเกินไป ฝ่ายเหยี่ยวจะไม่มีวันยินยอมให้ทำลายเรือลำนี้ ดังนั้นผู้โจมตีต้องเป็นคนอื่นในทางกลับกัน ข้าคิดว่ามีเพียงไม่กี่คนที่สามารถใช้กระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ9เพื่อเริ่มการโจมตีได้ ถังเหรินคิดก่อนที่จะพูดและพูดขึ้นว่า เราจะรอดู หากความขัดแย้งนี้ถูกจุดชนวนด้วยเจตนา เพื่อเร่งการเริ่มต้นของสงครามแน่นอนว่ามีคนกำลังยุยงให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น จากเบื้องหลังเพื่อเร่งการโจมตีให้รุนแรงขึ้นโดยเร็วที่สุดและรวบรวมกองกำลังในที่สาธารณะ เจ้าได้สื่อสารกับจักรวรรดิชิงหลัวและจักรวรรดิเทียนโตหรือไม่ เราควรยืนยันว่าพวกเขาเป็นผู้เริ่มการโจมตีก่อนหรือไม่หลงยุเสียพูดจากด้านข้างว่าเป็นการยากที่จะบอกข้าเกรงว่าพวกเขาจะไม่ยอมรับสิ่งนั้นแม้ว่าจะเป็นการกระทำของพวกเขาก็ตามทันใดนั้นที่หลบภัยใต้ดินก็จมลงสู่ความเงียบงัน หยวนเอินเย่หุยถามว่าท่านผู้อาวุโสเรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อแผนการของเราที่จะไปที่ทวีปเทียนโตหรือไม่ จางซินพยักหน้าพูดขึ้นว่ามันจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนถ้าเรือถูกล็อกอย่างสมบูรณ์แม้ว่าเรือของเรายังออกสู่ทะเลได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะถูกค้นพบข้าเกรงว่าเราจะต้องรออีกสักพักแต่ทว่าหากเรายังคงล่าช้าอยู่ที่นี่ในขณะที่สหพันธ์กำลังเร่งทำสงครามกับอีกฝั่งหนึ่งอาจเป็นไปได้ว่ามีเวลาไม่เพียงพอเว้นเสียแต่ว่า ถังหลินหลีตาพูดขึ้นว่าเว้นแต่เราจะพิสูจน์ได้ว่าการโจมตีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับจักรวรรดิชิงหลัวและกับทวีปเทียนโตภายในระยะเวลาอันสั้น เราสามารถเปลี่ยนความสนใจของสาธารณชนและสหพันธ์เพื่อพิสูจน์ว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่หลอกลวง เย่เจิ้งหยูพูดด้วยใบหน้าที่ขมวดคิ้วว่าตัวตนของเรานั้นอ่อนไหวมากอยู่แล้วดังนั้นเราจึงไม่สามารถดำเนินการสอบสวนได้เราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร ถังเหรินเดินไปมาในห้องผู้อาวุโสจางซินก็ขมวดคิ้วเช่นกันทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้อาจทำให้ทุกอย่างพังทลายและทำให้พวกเขาหยุดสงครามไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นานถังเหรินก็เงยหน้าขึ้นมองหลงหยูเซีย ตัวตนของเราไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ถ้าเราทำสิ่งนี้ในนามของกองทัพเทพโลหิตล่ะ กองทัพเทพโลหิตเป็นกองกำลังต่อสู้ลับที่มีแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหพันธ์เท่านั้นที่รู้แต่ทว่ากองทัพเทพโลหิตก็เป็นกองทัพของรัฐบาลเช่นกันและตำแหน่งของมันก็สูงกว่ากองทัพอื่นๆในระดับเดียวกันเราต้องรับความเสี่ยงในขณะนี้ยูเชียติดต่อกองทัพและขอความช่วยเหลือเพื่อร่วมงานกับเราข้าจะปรึกษาหารือกับพรหมยุทธ์กระจกเงาตกลงดูเหมือนว่าหลงยูเซียจะสนับสนุนคำขอของถังเหรินอย่างไม่มีเงื่อนไขเสมอ เธอตกลงทันทีโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยและขึ้นไปด้านบนเพื่อโทรศัพท์มันไม่มีสัญญาณเมื่ออยู่ในห้องใต้ดินจางซินมองไปที่ถังโอเหรนพูดขึ้นว่าอูเหรนอย่าเพิ่งผีผามถังโอเหรนยิ้มและพูดว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหาโอกาสเองมิฉะนั้นภัยพิบัติดังกล่าวจะทำให้ความพยายามของเราสูญเปล่าเราต้องหยุดสงครามไม่ให้เริ่มเร็วเกินไป โดยไม่คำนึงถึงพวกเขาไม่ได้พยายามทำให้สถานการณ์แย่ลงใช่หรือไม่จากนั้นเราจะให้บางสิ่งแก่พวกเขาเพื่อหันเหความสนใจของพวกเขา เมื่อเทียบกับจักรวรรดิชิงหลัวและทวีปเทียนโตประชาชนยังคงมีความเกลียดชังมากที่สุดสำหรับวิญญาจารย์ชั่วร้ายสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เปิดตัวการโจมตีหลายครั้งผู้นำเจ้ามีหลักฐานหรือไม่เซี่ยเซี่ยถามถังหลินยักไหลไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไร จากจุดนี้เป็นต้นไป มันเป็นความผิดของสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งหมด เราจะค้นพบหลักฐานอย่างแน่นอนไม่ว่าจะมาจากไหนและไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมก็ตามพวกเขาไม่ใช่คนเดียวที่สามารถสร้างข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จได้หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่เมืองทะเลท้องฟ้าทั้งหมดจมลงในบรรยากาศที่ตึงเครียดพลเรือนไม่ยอมออกจากบ้านสำหรับคนส่วนใหญ่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเคยรู้สึกเหมือนว่าสงครามกำลังจะปะทุขึ้นในทุกขณะ แม้ว่ากองเรือทะเลตะวันออกจะประจำการอยู่ที่เมืองทะเลท้องฟ้าเสมอแต่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้สึกถึงสงครามที่ใกล้เข้ามาก่อน เสียงดังสนั่นและสึนามิที่เกือบจะถาโถมเข้ามาในเมืองทำให้พวกเขาหวาดกลัวผู้คนจำนวนมากเลือกที่จะอยู่บ้านเพื่อดูข่าวโดยใช้โทรทัศน์วิญญาณดังนั้นพวกเขาจึงสามารถติดตามพัฒนาการของเหตุการณ์นี้ได้ตลอดเวลา ตามหลักฐานที่ถูกค้นพบแล้ว การโจมตีนี้อาจมีต้นตอมาจากกองทัพลับของจักรวรรดิชิงหลัวสหพันธ์ได้ประณามการกระทำนี้อย่างรุนแรง หน่วยงานทางทหารได้แสดงเจตจำนงว่าจะใช้มาตรการตอบโต้อย่างเฉียบพลันตามหลักฐานที่ถูกต้อง ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้มีมาโดยไม่ขาดสายนอกเหนือจากการกล่าวหาว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดในการโจมตีครั้งนี้ยังมีการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของสงครามเช่นเดียวกับการเปรียบเทียบกำลังทางทหารระหว่างสหพันธ์กับจักรวรรดิชิงหลัวและการวิเคราะห์กิจการทางทหาร ข่าวทั้งหมดดูเหมือนจะส่งสัญญาณเพียงอย่างเดียวนั่นคือสงครามสามารถเริ่มต้นได้ทุกเมื่อกองทหารทุกกองได้มารวมตัวกันไม่ถึง6 เดือนที่เมืองทะเลตะวันออกขอบเขตอำนาจของกองบัญชาการร่วมประกอบด้วยกองเรือ3กองและกองทหารที่กองเหล่านี้ประจำการอยู่รวมกำลังพลกว่า 400,000 นายที่เรียกว่ากองทัพใหญ่ของสหพันธ์โต้รอทั้งหมดมีกำลังทางเรือทั้งหมด 300,000 ในทางกลับกันกองทัพเรือมากกว่าครึ่งมารวมตัวกันที่นี่อาจกล่าวได้ว่ากองบัญชาการร่วมที่สร้างขึ้นในกองทหารทะเลตะวันออกมีเขตอำนาจมากกว่าครึ่งหนึ่งของกองกำลังทหารของสหพันธ์ทั้งหมดในขณะนี้ศูนย์บัญชาการร่วมเงียบสนิทชายชราที่มีจมูกโด่งดวงตาลึกล้ำสีหน้าเคร่งขรึมและดาวสามดวงของนายพลบนบ่าของเขาเขานั่งอยู่ที่นั่งหลักรัศมีของเขาลึกราวกับเหวลึกและรู้สึกว่าเขาลึกซึ้งเกินกว่าจะยังรู้ได้บรรยากาศที่กดดันในฐานบัญชาการส่วนใหญ่มาจากเขา กลุ่มทหารที่นั่งอยู่ทั้งสองด้านของโต๊ะยาวล้วนเป็นนายทหารระดับสูงที่มีดาวระยิบระยับบนบ่าผู้ที่มียศพันตรีสามารถนั่งโต๊ะที่ด้อยกว่าที่สุดได้คนสองคนที่นั่งข้างเขานั้นคล้ายกับเขาเนื่องจากทั้งคู่เป็นนายพลแต่ทว่าแม้ว่าจะมียศทางทหารเท่ากันแต่พวกเขาก็ดูอ่อนแอกว่ามากเมื่อเปรียบเทียบรัศมีของพวกเขา ตามการแต่งตั้งของทหารของสหพันธ์โต้หลัว นายพลถือว่าเป็นตำแหน่งทางทหารสูงสุดนอกเหนือจากจอมพลของรัฐบาลที่ได้รับยศนายพลที่ยิ่งใหญ่เช่นกันในทางกลับกันแม้แต่ตำแหน่งนายพล ก็ยังถูกแบ่งออกเป็นตำแหน่งต่างๆตามหน้าที่ต่างๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ที่สามารถนั่งบนที่นั่งหลักได้นั้นย่อมเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่สุดในกองทัพในวันนี้เขายังเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามที่สามารถสร้างการสั่นสะเทือนเหนือทะเลทั้งสี่ในสหพันธ์ได้ด้วยการกระทืบเท้าของเขา ผู้บัญชาการทหารสูงสุดตามสถานการณ์ปัจจุบันเราได้ข้อมูลมาว่าผู้โจมตีอาจมาจากกองทัพของจักรวรรดิชิงหลัวเราได้เปิดตัวหน่วยสอดแนมที่ครอบคลุมเพื่อค้นหาผู้ต้องสงสัยที่เป็นไปได้ทุกคน นายพลที่นั่งข้างที่นั่งหลักกล่าวด้วยความเคารพ จักรวรรดิชิงหลัวงั้นเหรอผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่นั่งอยู่บนที่นั่งหลักมีสีหน้าเย็นชาพร้อมกับยิ้มเย้ยหยันในสายตาของเขากวาดมองไปยังเจ้าหน้าที่ทหารที่นั่งอยู่สองข้างของโต๊ะยาวเจ้าคิดว่าข้าโง่งั้นเหรอใครจะทำอะไรก็ต้องมีเป้าหมายเสมอมหัศจรรย์จริงๆทำไมเจ้าไม่บอกข้าว่าอะไรคือเหตุผลที่จักรวรรดิชิงหลัวเริ่มโจมตีเราในเวลานี้นอกจากนี้นั่นเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือไม่ที่เรือประจันบานที่เป็นเป้าหมายไม่มีคนขับพวกเจ้าทุกคนเก่งในการตัดสินใจใช่ไหมผู้อาวุโสซูเรือรบเป็นของเจ้าบอกข้าที ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกำลังพูดกับนายพลคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างที่นั่งหลัก นายพลมีสีหน้าไม่พอใจในทำนองเดียวกันเรือประจันบานสีดำมีราคาแพงอย่างเหลือเชื่อ ต้นทุนการผลิตของเรือลำนี้สูงถึงตัวเลขทางดาราศาสตร์ก่อนที่มันจะมีอาวุธครบมือด้วยซ้ำ ในฐานะผู้บัญชาการกองทหารที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อเร็วๆนี้ของกองทัพทะเลเหนือนายพลซูหยานหยุนซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการของเสนาธิการทหารส่วนกลางอารมณ์ของเขาในตอนนี้แย่มากสอบสวนเรื่องนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนแม้จะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามซูหยางหยุนตบโต๊ะทันทีผู้บัญชาการทหารสูงสุดมองดูใบหน้าที่แดงก่ำของเขาแล้วพยักหน้าเป็นความจริงที่เจ้าต้องตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอันดับแรก เราจะเริ่มด้วยการตรวจสอบตัวเองนายพลคนไหนที่รับผิดชอบกองเรดาร์กองเรือของรัฐบาลกลาง แม่ทัพใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างหลังยืนขึ้น ใบหน้าของเขาซีดเซียวอย่างน่ากลัวขณะที่เขาทำความเคารพ รายงานผู้บังคับบัญชาสูงสุด ข้าเอง จับกุมเขา ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวด้วยสีหน้าสงบทันใดนั้น ทหารร่างกำยำสองคนก็เข้ามาจากด้านนอก และยกร่างของแม่ทัพใหญ่ขึ้น ผู้บัญชาการทหารสูงสุดข้าบริสุทธิ์ ข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แม่ทัพใหญ่รู้สึกหวาดกลัวในทันที เพราะเขาตระหนักดีถึงความตั้งใจอันแรงกล้าของผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้นี้ ทุกอย่างจบสิ้นสำหรับเขา หากเขาถูกจับ ไร้ความสามารถและมีความประมาทเลินเล่อสองคำนี้ เพียงพอที่จะตัดสินเจ้า พาเขาไปสอบปากคำ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดตัดสินชายคนนี้ด้วยคำพูดง่ายๆ ทันที นายพลที่เหลือนั่งตัวตรง และยืดหลังให้ตรง หลายคนมีเหงื่อออกและแม้แต่ซูหยานหยุน ผู้บัญชาการกองทหารทะเลเหนือที่มีใบหน้าแดงก่ำก่อนหน้านี้ ก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเช่นกัน แต่ทว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะลงโทษบุคคลที่มียศนายพล แม้ว่าผู้บังคับบัญชาจะลงโทษก็ตาม แต่ทว่าคนที่นั่งอยู่บนที่นั่งหลักก่อนหน้านี้ พวกเขากลับแตกต่างออกไป แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงนายพล แต่อำนาจของเขาก็ยิ่งใหญ่กว่าจอมพลของรัฐบาล เขามีตัวตนอื่นอีกสองสามอย่างที่จะทำให้ทั้งสหพันธ์ตกใจ เขาเป็นผู้บัญชาการกองพลแห่งกองทัพเทพสมุทรและเป็นผู้บัญชาการหอเทพสงคราม และเขาก็ยังเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด อัตลักษณ์ใดๆเหล่านี้จะถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดในสหพันธ์ทั้งหมดนอกจากนี้ เขายังคงดำรงตำแหน่งควบคู่กันไป ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหนึ่งในตัวแทนของฝ่ายเหยี่ยวแต่ทว่ามีกลุ่มที่แตกต่างกันภายในฝ่ายเหยี่ยว และบุคคลนี้อยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครและด้วยเหตุผลใดก็ตามกองทัพจะต้องพบคนคนนั้นที่กล้าที่จะโจมตีกองเรือของรัฐบาลของเรา รายงานครับท่าน ในขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ตะโกนออกมาที่ประตู ใบหน้าของผู้บัญชาการทหารสูงสุดมืดลงและพูดขึ้นว่ามีอะไร เจ้าหน้าที่คนนั้นเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขายืนตัวตรงก่อนที่จะทำความเคารพพูดขึ้นว่า รายงานต่อผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีกองทหารในชุดเครื่องแบบทหารแปลกๆ อยู่ในค่ายทหาร พวกเขาบอกว่าเป็นผู้ตรวจสอบที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นพิเศษจากสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลกลาง พวกเขาได้รับข่าวว่ากองเรือถูกโจมตีดังนั้น พวกเขาจึงมาที่นี่เพื่อสืบสวน เจ้าหน้าที่สืบสวนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นพิเศษ ซึ่งส่งมาจากสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลงั้นเหรอ การแสดงออกของเฉินชินเจียมืดลง เขาพูดขึ้นว่า พาหัวหน้าเข้าไปในห้อง ข้าต้องการพบเจ้าหน้าที่สืบสวนที่สหพันธ์ส่งมา นายพลกองบัญชาการร่วมที่เหลือรู้สึกงุนงงกับสถานการณ์สหพันธ์ส่งผู้สืบสวนมางั้นเหรอ มันจงใจกำหนดเป้าหมายไปที่กองบัญชาการร่วมของกองเรือหรือไม่ ตามกฎของกองทัพมีหน่วยงานพิเศษดูแลหน่วยรบที่มีอยู่แต่ทว่ากฎนั้นแตกต่างออกไปสำหรับกองเรือร่วม ผู้บัญชาการสูงสุดของกองเรือร่วม คือผู้บัญชาการหอเทพสงครามคนปัจจุบัน พรหมยุทธ์ทะเลไร้ขอบเขต เฉินชินเจีย ใครมีความกล้าที่จะบุกรุกดินแดนของเขาคนเหล่านี้ ออกไปขุดหลุมฝังศพของตัวเองโดยเฉพาะเมื่อเขาโกรธเคืองหรือไม่ ไม่มีใครกล้าสงสัยอำนาจของเฉินชินเจีย แม้ว่าเขาจะยิงชายคนหนึ่งหรือสองคนเนื่องจากตำแหน่งปัจจุบันของเขาในกองทัพ ไม่นานนัก ชายหนุ่มในชุดเครื่องแบบทหารสีขาว ก็เดินเข้ามาในห้องที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ชายหนุ่มสูงใหญ่ไหล่กว้าง เขามีรูปลักษณ์ที่สง่างามหล่อเหลาและมีท่าทางสง่าผ่าเผย เขาอายุประมาณ 28 ปี เครื่องแบบทหารสีขาวราวหิมะของเขาถูกรีดอย่างประณีตจนแทบไม่มีรอยพับใดๆ ดาวของนายพลประดับอินทนูที่ไหล่ทั้งสองข้างของเขา จิตวิญญาณที่กล้าหาญของเขาน่าเกรงขาม เขาเดินตามหลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ขณะที่เขาก้าวเข้าสู่เสาบัญชาการ แม้ว่าเขาจะอยู่ต่อหน้านายพลหลายสิบคน แต่เขาก็ไม่สะดุ้งเลยสักนิด เขาเดินก้าวยาวไปจนห่างจากเฉินชินเจียเพียง 5 เมตร มือขวาของเขากำหมัดแน่น ก่อนจะชกกำปั้นเข้ากับหน้าอกของเขา เขาทักทายเฉินชินเจียด้วยคำทักทายทางทหารที่แปลกประหลาด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ